เห็นคนจีนเยอะว่ะระนองอ่ะ ฮะ A lot of Chinese graveyard I can see along the street at Ranong, Thailand. อ๋อตำรถดูดสวมซะแล้วโอ้โอ้ แวะ แวะ Ko Phayam เดี๋ยวถึงท่าเรือ Ko Phayam ก่อนใช่ไหมสุสานตรงไปอีกไปท่าเรือก่อนไหม Ko Phayam Phayam Harbor this way ฮะ ไม่รู้ Thanks for watching ครับ ขอบคุณครับ Ko Phayam Pier of Phayam Harbor นี่ครับ เราจะไปทางนู้นกัน อ๋อ ฝากรถได้ที่นี่ครับ They have a car. It's like you can park the car here and they will take care for you. โอ้อยู่นี่ไปเกาะช้างได้ด้วยอ่ะ ไปเลยไหมล่ะ อ๋อ สปีดโบ๊ท โอเคครับ ถึงแล้ว A lot of Myanmar
ใช่ไหม
Ko Phayam
นะครับ
ไป อันนี้อยู่นี่ไปเกาะช้างได้ด้วยเหรอพี่
ไม่
อ๋อพยามอย่างเดียวเหรอ
เกาะช้างไม่แวะแล้วก็บังกะโลก็ปิดหมดแล้วขี้เกียจแวะแล้วครับไปนอนก็ไปนอนวัดได้จังหวะนี้ บังกะโลปิดหมดเปิดแต่ที่พยายามเปิด
มาถึงนี่พอดีเลยน้ำหยุดพอดี
ช่วงนี้ไปยังไปได้ใช่ไหมพี่พยายามมีฝนอะไรเยอะไหม
จะออกอยู่นี่ ใกล้จะออก
โอ้น่าไปมากเลย นึกแล้วก็อยากไป พยาม Harbor but I decide to stay here.
ราคาเท่าไหร่บ้างพี่ถ้าเป็น
ราคา350 บาทครับ
ถ้าไม่ใช่สปีดโบ๊ทเหรอครับพี่
200ครับ
อ๋อเป็น
200 บาทครับ
200ที่พักอยู่ที่นู่นราคาเริ่มต้นเท่าไหร่พี่มีถูกๆไหมที่พักอยู่นู่น
ที่พักนะ18คนใครอ่ะ18คนครบยัง
For speedboat 350, for the normal boat
เออนั่นแหละนั่นแหละ
200 บาทระนองนี่ครับเรือ
มี300มี300 500 300 บาท500 บาท
อ๋อที่พักใช่ไหมพี่ แนะนำมีที่แนะนำที่ไหนเป็นพิเศษไหมพี่
โอ้ไม่มีต้องหาเองดีกว่ามัน
เหรอ
ไปดูเองดีกว่ามันนี่ดี
ช่วงนี้ฝนเยอะไหมอยู่นู่น
ไม่เยอะไม่ค่อยมี
โอเคครับ แล้วถ้าเป็นเรือธรรมดาวิ่งกี่ชั่วโมงนะพี่
ประมาณชั่วโมงกว่าๆถึง2 ชั่วโมงไม่เกิน2 ชั่วโมงครับ
โอเคครับ This is Ko Phayam Harbor for the boat start at 7 a.m. until 5 p.m. Yeah, 5 p.m. Thanks for watching.